กราบสวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับผมกับชาญณรงค์รถบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ รถ ห้า ประตูนะครับ ทรงสวยๆนะครับ ปีใหม่ๆนะครับแฮชแบ็กห้าประตูครับ สวยงามครับ กับคันนี้ครับ เอ็ม จี สาม ครับ เป็นโฉมสองแล้วนะครับผมตัวนี้ ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม ปีใหม่ๆกันเลยนะครับผม กับราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ซันรูฟครับผม มาแนะนำกันเลยนะครับผม มาพร้อมกับสีแดงนะครับ สีแดงสดใสนะครับ ไม่ได้แดงแจ๊สนะครับ เป็นสีแดงของ เอ็ม จี นะครับ เป็นสีแดงรุ่นใหม่แล้วนะครับ สวยงามเลยนะครับผม มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันสวยๆนะครับผม ด้านหน้าครับ ไฟครับผม สวยๆเลยนะครับผม ใสๆนะครับ แล้วก็มีคิ้วตรงนี้นะครับ เพิ่มความดุดันมากนะครับผม ไฟนี่เป็น ลูกแก้วแล้วนะครับผม แล้วก็จะเวลาสตาร์ทรถอาจจะมีไฟ daylight ที่ ดวงไฟด้วยนะครับผม สเกิร์ตรอบคันสวยๆเลยครับ สีสันนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ ส่วนมากนะครับจะมีสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆนะครับผม สีผมให้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับผม ด้านหน้าครับ กระจังหน้า เอ็ม จี ครับ แล้วก็กระจังหน้า Diamond Grille นะครับผม สวยๆเลยครับ หรูหรามากเลยนะครับผม ตัดกับโครเมียมนะครับผม นะครับ สวยงามครับ ด้านล่างครับ สเกิร์ตรอบคันครับ สวยๆเลยนะครับผม ไฟครับ ด้านขวา อ่าอันนี้ด้านซ้ายนะครับ ก็สวยๆนะครับผม ไล่มาครับ สีเงาครับ เงางามครับลูกค้า ล้อแม็กนะครับ ยางดันลอปนะครับ ตัวนี้ยางปี ปียี่สิบสองนะครับผม ยางเข้าสองปีแล้วนะครับผม แต่ยังใช้งานได้ครับ สองปีครับ ยางโดยรวมมาสักสามปีครับผม ได้อยู่นะครับผม สีสันมีริ้วรอยนะครับ นิดหน่อยครับ นี่ครับลูกค้า นิดๆหน่อยๆตามการใช้งาน อย่างนี้อาจจะปั่นออกนะครับผม นี่อาจจะมีรอยคูดๆมานิดๆหน่อยๆนะครับ บางๆนะครับผม บางๆนะครับผม เลขตัวถังอยู่ครบครับผม ก็ไล่มาครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ กันศาสตร์ เอ็ม จี สาม ตรงรุ่นนะครับ ฟิล์มก็ยังสวยงามนะครับผม แล้วก็ ที่กระจกนะครับ มีปั๊มของจากโรงงานมาทุกบานนะครับผม รถ บางๆเดิมๆเลยนะครับผม สวยงามครับ ด้านซ้ายนะครับ แผงประตูด้านซ้ายครับผม เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปนะครับ แล้วก็มีหนังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ตรงเท้าแขนนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับลูกค้า ใหม่ๆเลยครับ ใหม่เลยครับคันนี้นะครับ ก็ นี่ครับ marking ครับตรงดิ่งเลยครับผมไม่มีขยับครับผม นี่นะครับ marking ครับผมแสดงว่าไม่เคยถอดนะครับแล้วก็ นี่ครับ ไม่เคยแกะครับน็อตไม่เคยแกะครับ marking ตรงทุกจุดครับผมนี่นะครับลูกค้าภายในสวยๆเลยครับสวยๆใสๆเลยครับโอ้ เอ็ม จี ออกแบบมาได้ได้ดีเลยนะครับผมเหมาะกับ วัยรุ่นด้วยนะครับผม สวยงามครับ กับราคานี้ครับไม่แพงครับผม แผงประตูด้านหลังซ้ายครับ สวยงามครับ เบาะครับ เป็นลายนี้นะครับ ตอบโจทย์นะครับ กับวัยรุ่นหน่อยนะครับผม ตัวนี้เป็นสีแดงดำจากโรงงานนะครับลูกค้าเป็นสีแดงดำจากโรงงานนะครับผมเขาทำมาแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับผม หลังครับดูด้านหลังครับสเกิร์ตรอบคันครับงามๆเลยครับ มีท่อหลอกอันนี้ท่อหลอกนะครับเป็นท่อคู่นะครับอ่าแล้วก็มีไฟทับทิมมาให้ครับด้านซ้ายครับด้านขวาครับลงตัวมากๆนะครับผมตา เอ็ม จี ขนาดใหญ่นะครับผม ตัวนี้ยังมีโลโก้ของอังกฤษอังกฤษอยู่นะครับผม ไฟนะครับไฟนี้นะครับก็จะเป็น อ่าเวลาเราเปิดไฟไฟหรี่นะครับจะวิ่งขึ้นตรงอย่างนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นโฉมสองนะครับผม อ่ามาชมด้านหลังกันครับเป็นกรไฟฟ้านะครับเอามือแตะครับปึ๊บมันก็จะปลดปลดล็อกให้เองนะครับผม นี่ครับลูกค้าสวยงามเลยครับ น็อตนะครับไม่เคยถูกถอดขยับนะครับผมตรงนี้นะครับมันหลุดนะครับ นี่นะครับผมยังไม่ได้จับยัดใส่เลยนะครับไม่มีอะไรมากครับอาจจะมีบ้างนิดหน่อยตามการใช้งานครับลูกค้าปกติมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่นะครับแต่น็อตไม่เคยแกะเลยครับไม่เคยแกะเลย ซอกเดิมๆนะครับซอกเดิมๆครับ เบาะหลังพับได้สี่ สี่สิบ หกสิบนะครับครับผมอันนี้หกสิบนะครับอันนี้สี่สิบนะครับผม นี่ครับ marking ครับตรงดิ่งครับลูกค้าซื้อไปใช้ยังไงก็คุ้มนะครับผมนี่นะครับ พื้นเดิมๆครับ พื้นเดิมๆเลยนะครับผม ลายเดิมๆนะครับรถคันนี้บางเดิมทั้งคันเลยครับลูกค้าไม่เคยไม่เคยชนนะครับผมไม่เคยชนเลย นะครับ อ่ามาชมฝั่งนี้กันครับ ล้อแม็กครับล้อแม็กก็มีรอยมีริ้วรอยบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับผม กระจกครับ นะครับไม่มีแตกครับ ไม่มีแตกนะครับผม แผงประตูด้านขวาครับ มือเปิดนะครับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับหรูหราครับ กับค่าตัวนี้ถือว่าคุ้มเลยครับตอนนี้นะครับลูกค้า พรมนะครับยังอยู่ครบนะครับผมทุกชิ้นนะครับ นี่นะครับมี ไอโซฟิก ด้วยนะครับผม ใส่เบาะเด็กได้นะครับผม ก็เบาะหลังครับพับ สี่สิบ หกสิบ ได้นะครับ นี่ครับอเนกประสงค์มากนะครับผม หาที่จอดง่ายเลยครับรถ ห้าประตูนะครับผม ลายครับลายเบาะครับดูลูกค้าไม่มีสึกเลยครับสวยๆเลยเนี่ยนี่ลูกค้า ซูมกันให้เห็นเห็นเลยนะครับผมนี่ครับ กับราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ได้ปี สองพันสิบเก้า กันเลยนะครับผม ชมด้านหน้าครับ เป็นไงเป็นไงครับลูกค้าสวยไหมครับสวยเลยครับผม นี่นะครับ เลเบลอยู่ครบนะครับผม marking ตรงครับตรงดิ่งเลยครับผมน็อตนะครับไม่เคยแกะนะครับผม ตัวนี้นะครับผมแผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับนี่ครับไม่มีแกะนะครับลูกค้า แผงประตูด้านขวานะครับผม ตัวนี้ก็ปลดล็อกเปิดล็อกนะครับผม มาโอเคเดี๋ยวเรามาชมภายในกันครับ กุญแจนะครับกุญแจได้มาสองดอกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทนะครับผม ใช้กุญแจบิดขันสตาร์ทนะครับ รถสตาร์ททีเดียวติดชึ่งครับผม ก็ไมล์อยู่ที่แสนสามหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเก้ากิโลนะครับผม อ่าโอเคไมล์นะครับไมล์เรืองแสงแบบนี้นะครับสวยงามครับ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะครับสวยนะครับลูกค้า multifunction นะครับผม ครับ ด้านนี้ก็เป็นช่องแอร์มาตรฐานเป็นทรงกลมทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับดูเท่มากๆนะครับภายในนะครับมาในโทนดำครับ ตัดกับเบาะลายกำมะหยี่แบบนี้นะครับสวยงามมากนะครับผมแล้วก็คอนโซลเป็นไงครับลูกค้า เล่นเป็นลายแบบนี้เลยครับสวยเลยดูดีเลยนะครับผมแอร์แบ็กคู่นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์มาตรฐานนะครับผมเป็น ทรงสปอร์ตแล้วนะครับด้านนี้ก็ช่องแอร์อีกสองช่องมาตรฐานนะครับแล้วก็หน้าจอ media นะครับผม ด้านนี้ก็ควบคุมวิทยุทั้งหมดนะครับไล่ลงมาก็จะเป็นแอร์นะครับระบบแอร์นะครับผมเป็นอนาล็อกนะครับผมแล้วก็มีที่มี power outlet นะครับ ที่เสียบ ยู เอส บี นะครับด้านในนะครับ ก็เกียร์ออโต้นะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมีพวก อ่า book คู่มือ อะไรต่างๆครับของลูกค้านะครับอยู่ในนี้หมดเลยนะครับรถมือเดียวนะครับผมคันนี้ครับแล้วก็ อ่าคอนโซลนะครับเล่นลายนี้นะครับด้านล่างก็เป็น Kevlar ด้วยครับ อืมสวยครับสวยครับลูกค้าบอกเลยสวยนะครับผม ขับขี่ดีครับช่วงล่างดีเครื่องเกียร์ดีแน่นอนครับผม มีช่องเก็บของนะครับผมแล้วก็ มีที่วางแก้วน้ำนะครับสองช่องนะครับผมด้ามเบรกมือนะครับ ตัวนี้ก็รับสายได้นะครับจากด้านนี้ได้เลยตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับผมนี่ครับ เป็นซันรูฟไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด ให้ชมครับ นี่ครับกระดกขึ้นก่อนได้นะครับ ได้ทีเราก็เลื่อนนะครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน กับปี สองพันสิบเก้า นะครับผม ได้ซันรูฟไปด้วยนะครับ คุ้มครับลูกค้า อ่าโอเคแล้วก็ปิดบังแสงได้นะครับอย่างนี้นะครับผม อ่า เปิดให้สว่างหน่อยก็นี่ครับฝ้าเพดานสวยงามครับลูกค้า สวยแทบทุกจุดครับลูกค้ามาดูไม่มีผิดหวังครับลูกค้า นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับอันนี้ก็เป็นปรับ ไฟสูงต่ำนะครับผม นี่ครับลูกค้า marking ตรงดิ่งครับตรงดิ่งดิ่งเลยนะครับ ก็ภายในก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันนะครับผม แต่ที่เปิดของ เอ็ม จี มันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งคนนั่งนะครับผมก็ไม่ทราบว่าทำไมทำมาฝั่งนี้ไม่ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ บางคนลูกค้าเอ๊ะทำไมตัวดึงฝากระโปรงไปไหนนะครับอยู่ฝั่งคนคนละฝั่งนะครับผม โอเคมาชมห้องเครื่องกันครับผมเครื่องเดินนิ่งๆนะครับผมเลเบลครับมกครับอยู่ครบครับผมห้องเครื่องเดิมๆนะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผมแบต จี เอส นะครับผม แล้วก็ น็อตฝากระโปรงครับไม่ถูกถอดขยับครับ เม็ดอาร์คเดิมๆครับสวยๆครับซีลเดิมๆสวยๆงามๆเลยครับลูกค้า ขนาดตัวตั้งฝากระโปรงนี่ครับยังตรงปิ้งเลยครับลูกค้าอ่าเดิมครับเดิมแน่ๆนอนครับผมนี่ครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถูกถอดขยับครับผม เครื่องเดินนิ่งๆเลยครับลูกค้า อ่าอันนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับก็จะมีไฟ daylight ครับสวยครับลูกค้าเป็นไงครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าสนใจคันนี้นะครับ โทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด นะครับผมหรือ add ไลน์มาคุยกันก่อนได้ครับ เอ็ม เอ็ม ยี่สิบเก้า หนึ่งเก้า นะครับผม ลูกค้าประวัติดีจัดได้ฟรีดาวน์นะครับผมหรือลูกค้าซื้อเงินสดนะครับมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับผมต่างจังหวัดใกล้กันใกล้ไกลว่ากันไปตามระยะทางนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับคันนี้ครับฝากไว้ด้วยนะครับ mg3 นะครับแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ ตัวซันรูฟแล้วนะครับผมมากับพร้อมสีแดงแดงดำจากโรงงานนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนทันทีนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นนะครับผมภายในสวยนะครับผมมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน ปี สองพันสิบเก้า กันเลยนะครับผมกับราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม